เราจะไปทำอุปกรณ์ หาตัดเอา แค่นี้ก็พอนะ มาดูวิธีทำโช๊คประตู ด้วยใช้วัสดุที่มีอยู่นะครับก็จะมีเชือก ไม้ไผ่ และก็น็อต ครับ หลวงพ่อจะพาทำแต่ว่าเชือกต้องหาเส้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปหาเชือกใหม่มาทำ ว่ายังไงบ้างอันดับแรก ทำลูกรอกนะครับว่างๆสมาธิเสร็จก็มาทำลูกรอก ลูกรอก เครื่องหมุน แม่นหมุนได้ แม่นหมุนได้ พี่ นะครับก็จะเป็นลูกรอกแล้วนะครับ นะครับเราก็จะทำให้เป็นร่องต่อนะ โยก ถ้าใช้ นะครับ ก็จะเป็นลูกรอกแล้วนะ เสร็จแล้วเราไปทำอะไรกัน ไปดูกันครับโยม ไม้ขีด ไม้ขีดไฟฟ้านะครับไม้ขีดไฟฟ้า ใช้ได้ดีนะ เอาแบบเทียนใส่ ให้มันลื่นนะให้มันลื่นให้มันลื่น ให้มันลื่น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  ให้มันลื่น มาดูต่อครับ โยมโชคประตูนะครับมาทำโชคประตูนี่ ลูกลอกนะทำเมื่อกี้นะครับทำเมื่อกี้ลูกลอกทำโชคประตู ก็จะขันน็อตใส่ประตูเอาเชือกมาผูกนะครับตัวนี้ใส่สองตัว กันตกนะครับแล้วก็จะมีลอกอยู่สามตัวนี่ สามตัว นี่หนึ่งตัว ลอกไม้ไผ่ นี่ก็หนึ่งตัวสองตัวลอกไม้ไผ่ให้ขัดกันไว้ เพราะเชือกมันจะหลุดนะครับลงมา แล้วก็ ตัวนี้ต้องใส่ ไม้ไผ่เหมือนกันนะใส่ลอดเข้าไป แล้วก็ขวดน้ำ ขวดน้ำก็จะ ระดับน้ำก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาปิดเร็วปิดช้าถ้าปิดเร็วก็จะ หลวงพี่ก็จะบอก ใส่เยอะๆนะครับมันก็จะปิดเร็วนะลองดูลองดูนะครับลองดูว่ามันเป็นยังไง ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เปิดขึ้นมา มันก็จะมานี่ครับก็ลงมานี่ เข้ามาก็เดินเข้ามาเฉยๆเรียบร้อย ไอ้ที่ปิดประตูแล้วมันเหมือนโชคเราจะต้องทำยังไงนะครับ น้องพี่จะพามาดูนี่ครับ ตัวโชคประตูเราก็หา ที่มันทาย หรืออะไรมารัดเพื่อที่จะให้มันปิดเข้ามามันจะไม่ดังนะครับแล้วก็ทำแทนโชคได้ มันจะเบียดกันประตูเข้ามานี่ก็จะเบียดกันนะ จะเบียดกันนะครับลองดูนะ ลองดูนะโยม ลองดูนะ ลองดูนะครับนี่ปิดเข้ามาแล้ว ปึ๊บแน่ครับมันก็จะไม่ดัง แค่เอาอะไรให้มันเสียดสีกันระหว่างหู หูกุญแจนะครับให้มันเสียดสีกันนี่ครับให้ดูภายนอก นี่ครับมันก็จะดังกรึบกรึบ